ที่หนูเคยเบิ้งนะ ก็คือเขาปลูกเป็นโรงเรือนเนาะส่วนมากก็คือต้นทุนมันสูง
เออ เออ
เขาปลูกเป็นโรงเรือนจ้ะพอเท่านะเพิ่นปลูกใส่โรงเรือน
ที่ปลูกโรงเรือนก็ได้เด็กก็เบิ่งไปสิมีแต่หมากมัน
โอ้นั่นน่ะ เมลอนตัวนี้
อืม อันนี้อันนั้นอันนั้นบักแคลบี้ลูกเขาเอามาปลูกหลงซับคือกัน
อืม โอ้
ผู้เด็กแถวมันแคลบี้มานี่มานี่มานี่
จักต้นคะนี่เบิดนี่
สี่กระป๋องมันสี่พันหนึ่งบอก
เอาเราปลูกเมล็ดเลยเป็นบ่คะ
ปลูกกับเป็นกระป๋องแล้วแต่ว่าหากอัน
ว่าเฮาเฮาเฮาเอาเมล็ดมาเลย
มาเพาะก่อน
อืม
โอ้
มันเป็นกระป๋องมันก็จะเทิง
หนูเข้าใจว่ามัน
หรือว่าเพาะเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยแล้วจังมันเอามาใส่ชุดแตงโม
บ่แล้วเอาเมล็ดมาเพาะเอา
โอ้เขาเขาเพาะก่อนบ่คะนี่หรือว่าเขาปลูกเมล็ดเลย
เพาะเพาะเพาะกระถาดคุณกระถาดคุณเขาจะเพาะใส่กระถาดแล้วบัดเขาจึงเอามาเพาะปลูก
โอ้เพาะใส่ถาด โอ้
อะไรเมลอน
มันมันมันดินทรายอะไรเนาะมันปลูกในดินทราย
เขาจองมาอยู่นี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกบาทคุณนี่
บุ้ยต่อโลนะ
นี่ อืม
ส่งจากสวนนี่
ส่งจากสวนนี่
ว้าว
เขาจองมาอยู่นี่อันเมลอนนี่แต่ว่าหัน
อืม
บ่บ่ทันได้ปลูกแค่เพียหาแต่ปลูก
เห็นเขาปลูกไม่โล่งเรือน
เมลอนเบิดเลยนี่มันมีอันนี้ผลอยู่หน่อยหนึ่งสองแถวใช่ไหม
โอ้นี่สองแถวเลย
อืมลายงามได้ล่ะเขาว่าเห็น
อันโอ้นี่เด้เมลอน
เห็นปลูกได้มันลายมันงาม
มันก็จะเป็นแบบนี้เมลอนนะ
อันเมลอนหัน
มันลายๆนี่
ปกติของเฮาเราต้องมาเอาขอพี่แล้วมันต้องสิขับพี่ ขอแปดขอเจ็ดขอแปด
อาอายุ
อันนี้
พอกันไหมเนาะคะ
ข้อกัน
โอ้สองเดือน
ข้อเจ็ดข้อแปดนี่หมายความว่ามันจะไหลตาอัน
อันนี้ ขอเจ็ดขอแปดเขาจะแขวนง่าย
เอออ่ะอันนี้มันแขวน
อ๋อมันมัน
อันนี้อันนี้
บ่ได้
มันเตี้ยโพดติ
มันแขวนบ่ได้มันมัน
อ่า
แบบว่าติดอยู่ใส่เอาเลยจังสินะ
เพราะว่าเขาหากระลองเนาะเขาบ่ทันได้ฮู้ว่ามันจะไปติดอันนี้
เขาหาก็ทดลองว่าเฮาเสียวหน่วย
ถ้าข้อเจ็ดข้อแปดเขาจะห่วยห้อยขึ้นได้แม่นบ่
ว่าเสียวหน่วยตรงใดจังสินะ
ข้อเจ็ดข้อแปดเขาก็ห้อยขึ้นได้เนาะ
ได้อันนี้แต่นี่ตรงนี่ข้อเจ็ดข้อแปดมันจะอยู่ตีนค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้มันก็สิแล้วสิได้เอาแนวห้องอยู่ได้
ที่แม่เครือหนึ่งเอาจักหน่วย
สอง หน่วยเดียวส่วนมากนั่นแต่ว่าเอาไปลูกสองลูกผู้เด้
เออ อืม
ปกติมันจะเอาลูกหนึ่งมันจะใหญ่นะ
แม่นเดียวกันลูกนึงก็สิใหญ่โพด
อืม
ลูกหนึ่งจะใหญ่
แม่นอยู่
ลูกอ่อนต่อมามีอีกแล้ว
เออโอ้หันเด้
ปิดเอาไปมันจะกิน
ถ้ามันมาแล้วเอาเอาออกเลยแบบนี้
เอาออกขายเลยลูกอ่อน
เออ
โอ
จะโลละสิบ้บาทนั่นน่ะข้างหน้าเจ้าน่ะ
โอ้ผลลูกอ่อนก็โลละสิบ
อันนี้บ่อันนั้นเขาให้ยี่สิบหกบาทฮะ
จ้า อันนี้ยี่สิบ
ส่งจากสวนยี่สิบหกเลยนะป๊า
ทั้งหลังนี่ยี่สิบสามนี่ทั้งหลังนี่หมักแตง
พูดนะ แค่ตะลุอันนี้วะ
ไอ้สีส้มนะฮะ
เออว่าสีสมมันว่าคะนี่
เออคาราดี้สีส้ม
เออ
อันนี้ก็สีส้มนี่
อืมสีสมอยู่ข้างใน
นี่เด้นี่เด้
ตะวันหอม
นี่เด้นี่เด้ฐานกระถาถามันมีสองลูกมันก็ใหญ่คือกัน
อืม โอ้โอ้รุ่นนี้ก็โอเค
เออ
เออมันก็
อยู่ประมาณ
มันมันมันเป็นนักได้ย่อเบิ่งได้หมันเป็นนักนักพันนี่
ค่ะ มัน
อืม
เจ้าก็ยกยกเบิ่งเด้เออมันเป็นพันนักเด้
อืม อืม
นี่เด้
พันธุ์มันนี่แม่ซื้อใส่
อืม
พูดแล้วพนาพูดละ
โอ้พันนา
โอ้
เรามีเครือข่ายอยู่พ่อใหญ่หั่น
โอ้
ในมันเนี่ยเรามีเครือข่ายอยู่
อืมอืม
แพงวะแม่กระป๋องหนึ่ง
พวกพวกไม่ลั่นนี่มันมันมันเป็นพันถึงบอก
โอ้ย
แล้วบัดนี้อันนี้ไอ
เขาซื้อบอกเออก็เป็นพันเหมือนกัน
ไอไอไอนี่มันหาร้อยนี่
อืม
แล้วไอไอแกลิ้วมันบอกแพงไอแกลิ้วมันสองร้อยห้าสิบ
อืม
บางอย่างนี่พาพี่น้องลกบักอึลุกเบิดผู้ใดก็ได้
จักแล้วสันเฮ็ดมันกี้อยู่นี่มันก็ได้แสนแสนกลัวกลัวกูได้แสนเจ็ดแสนแปด
มันบ่พอน้ำ
เฮ็ดนี่ปลูกซองให้หน้านี่
อืม
อืม
ก็ได้ให้ลูกเมื่อ
ก็คือหลือออกแล้วเขาปลูกมังเก้าได้ไหมคะนี่
อืม นี่เด้
โอ้นี่
อืมก็สิป้ลูกเข่าแล้วบัดนี้เดี๋ยวเส้นนั้นไปแล้ว
โอ เออ <laughs>
ลื้อนี่ออกก็สิใส่เข่า
เอา ใส่เขา
เออ
เอาเขาออกก็มาใส่มันต่อ
ไว้ก็สิแม่นตัวยามแลง
ผักผัก
คันมันเฮ็ดได้ก็สิปลูกคันเฮ็ดบ่ได้ก็พัก
ว่าเอาดอก
เข้าดอก
ลูกลูกลูกเขาก็
เอาดอก
งานของเขาเขาก็ซอยเสื้อสีมาได้
ไอ้ น้ำมันนี่ได้ให้มันจะได้น้ำมันนี่
น้ำเขาล่อง
โอ้เอาเขาล่องเอาเขาจะซื้อได้
จะได้คอยเข่าอยู่หันไปคืนมา
โอ้เห็นแล้วเห็นเห็นแล้ว
โอ้
มาคืนมาเข่าเห็นแล้วบ่อยู่ล่องนี่
ครับเห็นแล้ว เห็นแล้วน้ำขัง
เออนั่นแหละ
โอ้มันต้องเฮ็ดเป็นร่องเนาะ
อืม
แล้วแล้วที่ยุดแล้วนี่
หยุดให้น้ำ
มันจะ
เพราะว่ามันสิเป็นว่างวันที่แปดอันนี้อันนี้เป็นพันหนึ่งเบิดนี่
หยุดหยุดจักมือคะหยุดนานจักมือก่อนเก็บ
เว้ยบางเทื่อนี่เฮากะอันสมมุติสถานการณ์ของมันเนาะ
แล้วแต่มัน
คันมันสิได้วันที่แปดนี่สมมุติว่ามันสิได้วันที่แปดแต่ว่าอาจจะบ่ได้ได้เครือมันดี
อืม เออแมนอยู่เครือยังเขียวเขียวอยู่
มึงหน่วยมันเนี่ยคุณ เออเครือมันสดชื่นอยู่เนาะ
เออ
อันอันอันนี้ก็คือกันบ่ครับอันนั้น
ไอไอไอนี่อันเป็นบักแตงเกลิ้วอันนี้
เขาคือหอคะ
ห่อไว้มันอันนั้นห่อไว้บ่ให้แมงให้มันงามมัน
ให้มันงามสิ
เอ้ผิว
ให้ผิว
ผิวมัน
มันงาม
มันงาม
สวย
มันโลได้ไหนอันนี้
อืม
ยี่สิบสามบาท แต่ว่าตอนนี้ยี่สิบห้า
อันนั้นอันนั้นแพงกว่าหมู่ติ
อืม
ตอนนี้ยี่สิบห้า
มันน่าจะยิบหายแล้วมันหอดย่ามอึดแล้ว
เกล็ดริ้วนี่ อืม แต่ว่าหางยังบ่นั่นซื่อๆเขาเจ้าเขามาหากบ่ได้เว้าราคาแต่ว่า
เออ
อืม
อยู่แพงเขาพูนอันนั้นยี่สิบหก
อืม
พวกนี้ยี่ยี่สิบสี่นี่อันอัน
เออเอาไว้แค่หน่วยเดียวนึงเนาะแต่ว่ามัน
และอันนี้ไอ้เกล็ดริ้วนี่หันก็ยี่สิบสาม
อัน
มากน้อยมันเก็บขายป๋า
อันที่มีดอกสิก็ปล่อยมันนี่เนาะ
จ้ะปล่อยมา
ปล่อยมันเนาะ
อืม
ปล่อยมันมามันกะ
เอาให้แค่หน่วยเดียวนั่น
โอ้ยคันนี้ผู้ชายแข่งขันเอาน้ำเอานองหันจะเป็นมันกระปู อันนี้ขึ้นน้ำกระสันฉีดยากระสันได้หมด ถ้าได้สันป้าท่อเมื่อกี้ฉันว่า
เออ
กินข้าวเลยจังจังสิขึ้นไปลองไปลอง
ดูแลง่ายบ่แม่นี่คิดว่าแม่ว่าดูแลง่ายบ่
ง่าย ปล่อยป่อนได้คือบ่ถามมันมันยังบุอยากปลูก
แมลงอหย่างแมลงศัตรูเพิ่น
ไอ้เป้ แมลงศัตรูหันกระบ้ง
เฮาระวังที่สุดหั่นแมลงหยัง
บ้งแล้วก็อันแค่อันเอียงก็ไอ้แมงตะทอง
อืม
แต่ว่าแมงตะทองหันบ่ค่อยแค่นั้นปานใดดอก บ่ค่อยสนใจมันปานใด
เฮาเอาอิหยังมาฉีดกันเพิ่นบัดนี้
นี่บ่มีบ้งเลยนี่
เฮาเอาอิหยังเอาอิหยังมากันฉีดเพิ่น
ไว้อันฉันใส่อาบาแม็กแล้วก็ไอ้ไอ้พวกยาลากับอันอันตะโคน
อืม
อาบาแม็กลางเทื่อฉันก็ใส่เซเว่น
อืม
ซองซองเดียวยังบ่เบิดเลยฮะ
โอ
อื้ม
แล้วบัดนี้อันพวกพวกที่บำรุงของมันน่ะก็ฉันก็ซื้อโสมแดง
โอ
โสม้แดงที่รู้จักอยู่ตัว
จะหูอยู่ที่เขาจะไปฉีดยาโอ้อาจจะฉีดยาง
เออนั่นแหละนั่นแหละ ก็แค่นี้แหละ
ฉีดบำรุงมัน
แค่นี้แหละยาสันฮะ
อืมแสดงว่ามันจะบ่ได้ใส่ยาหลายคือพวกแตงโมเนาะ
มันบ่อัน มันบ่นักยาผสมนักบ่ได้
ค่ะ
แต่หากมักยาฉีดดูอยู่แต่ว่าหากของบ่มักยานัก
อืม โอ้
แตงโมนี่ไว้จักมันหยังมันหยังเลยเนาะ
แม่นอยู่
<laughs> คนใส่อ่ะดิ
เออ เออขนใส่ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้บัดเราเอาหน่วยเอาหมาก
อืม
เอาหมากเอาหน่วยแค่นั้นแหละ
ความห่างนี่เท่าใดนี่แม่ปลูกนี่
อันนี้ห้าสิบ ห้าสิบเซนบ่หันเด้
ห้าสิบ ห้าสิบเซน
เขาเจาะมาผ่าหัน
โอ้พาเขาจอมา
โอ้ ผ่าเขาเจาะตามผ่าเขาเจาะ
เขาเจ้าเจาะมา เขาเจ้าเจาะมาผ่าหัน
คือกันกับมักแตงโม
อืม อืม
ตอนนี้จะได้หาค่ำพุ่นนี่เบิ่งในหยังอีพ่อมาเบิ่งแหน่พุ่นน่ะหน่วยอันเด
อืม
อืม
อันเดถ้าเฮาเอาสองลูกก็ดีพ่อ
บักใหญ่นะหน่วยเพิ่นใหญ่
เด้อ อันเดถ้าเอาสองลูกก็ได้เลย
โอ้
แต่ส่วนมากฉันบ่มักฉันก็เอา
สอง
สองหน่วยก็
ลูกเดียว
สองหน่วยน่ะพอดี
บักใหญ่
แต่ได้สองหน่วยนี่สองหน่วย
หน่วย ค่ะหน่วยหนึ่งค่ะมันใหญ่โพด
ใหญ่
อืม
บัดนี้บัดนี้ตามปกติของเกณฑ์ของมันหันมันก็ธรรมดาอยู่ได้หน่วยเดียวก็ได้
ค่ะ
เด้เด้หน่วยเดียวก็ได้อันนี้พูดถึงมันกำลังลาย
เออ
เอออืม
ขัวมันรัดเก่าได้เลยเดี๋ยวนี้
โอ้
จังว่าวันที่แปดสิออกได้บ่นี่มันยังบ่นั่นเลยใบ
ยังอันนี้อยู่ติยังเขียวๆดีๆอยู่
ยังบ่โรยลาเลยนี่ แต่ว่าที่ใส่น้ำมื้อนี่
ยังบ่ลอย
ใส่ไว้มันแดดเผาผลาญนะนะ
มันเป็นน้ำฝนตกนี่แหละเนาะ
เออมัน
พอใบมันเสียเออเนาะ
เออฝน
อืม
มันได้ดูดน้ำหลาย
ฝนตกอีพอตกแห้งแห้ง
ต้องให้ใบมันอันเหี่ยวกว่านี้บ่เราจะเก็บหมากได้อีแม่ก็จั่งใด
แต่ว่าเครือมันเป็นตาแข็งแรงขนาดเลยเครือใหญ่
มันจะสิรัดนี่ ขัวมันรัด
เครือใหญ่ดีขนาดน่ะ
โอ้ขัวมัน
แต่ว่าแต่ว่ามันหักบ่มันเก็บบ่ได้เครือมันสดจังสีมันต้องโรยไปอีก
ขัว ขัวมันแห้งจักหน่อยบ่
อืม
โอ้
มันก็สิชุ่มชื้นอยู่นี่หน่วยของมัน
ขาเครือมันรวย เอาเขาเจ้าว่าฝนสิทิ้งแล้วล่ะ
แต่ว่าบ่ย่านได้ละฝน
เออ
อันเนื้อที่
แต่ยังต่ำๆอยู่ยังยังตัดไปเฉยเนาะ
โอ้
มันคือแตงโมเด้
เฉลี่ยแล้วมันไม่เป็นไรคนนี้นี่เนาะแม่นบ่นี่
อืม หอดอยู่ดอก
ห่วย อาจจะอยู่เด้
ไล่อยู่พุ่นละ
เออเออเพราะว่ามันยาว
อันนี้สามเม็ดนึง
ก็ถ้าแม่นลงเริ่มเฮ็ดก็สิมาปรึกษาอีพ่อพี้ล่ะ
ร่องระหว่างในสามเมตรเนาะ
ให้พ่อเอาพันธุ์เอาหยังให้
ท่านที่ปลูกหันมีมีมีที่โนนบอกหันเดือนสิงหาที่โนน
ให้น้ำให้
ราคาดีเหรอ
นี่เดือนสิงหาลงเลยวันแม่
อืม
เพราะว่าน้ำเราก็อาศัยน้ำฝน
วันแม่ล่ะสิไปไปเก็บ
อาศัยน้ำฝนน้
อืมเราจึงบ่ได้ใช้
ไปเก็บ
ำวันแม่
น้ำขึ้นหลาย
สิงหา
มันก็สองเดือนเต็มระยะนี่หันสองเดือนเต็มมันก็เริ่มจะเก็บ
สองเดือนเต็ม
กันยาตุลา
ได้ไปเลย
ไปเก็บตุลาบ่
ยามนั่นน่ะแห้งนั่นรถ
อืม
แม่นอยู่
ตุลากลางตุลา
หลาย ขายแห้งขายคัก
ใกล้ๆสิออกพรรษาเนาะ
ยามนั้น
อืม
ใกล้สิออกพรรษาเพิ่นซื้อ
อืมแห้งขายดี
อืม
ซื้อไปเฮ็ดบุญออกพรรษา
ไปรื้อออกซั่นอยู่อั่นปลูกมันอยู่หั้น
ห่วยสันหันบ่ปลูก
บ่ต้องไปลืมปลูกมันผุนหมองมันใกล้น้ำ
ปีกายนี่สันปลูกหกไร่ทิ่มให้เขาขุดเลยมันหันห่วย
เออ
บาทสี่สิบหนึ่งไปก้นเอารถพอสิไปก้นว่าหกไร่ผู้เด้อ
อืม
พ่อยปอนมา
ไปปลูกนั่น
ไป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 ขุดปอนพ่อยปอนว่ามาท่านผู้ลูกสิไปกรีดยางมาท่านว่า
เดินนั่น
สรุปแล้วอยู่นี่มันมีจักอย่างมี
เดินหนากระตับน่ะล่ะ
มีบ่ยางแต่นี่เขา
จักอัน
สาม
แม่ล่อนมันเป็นมันเป็นแข็งแกร่งเด้
อืม
เอาได้เบิ่งเบิ่งอีกแค่นี้เป็นเพื่อไปอันเพื่อลูกมาเนี่ยแต่เอาลูกให้แต่ว่าเสียลูกหลายๆ
โอ้น้ำนี่ฉีดเฉพาะร่องไผร่องมันเลยเนาะ
เออเอาเข้าเอาเข้านี่แต่ว่าเอาเข้า
ส่วนร่องนี่ก็แค่นี้
เขาล่องบ่บ่ได้เอาบ่ได้
ไปขังไว้เถอะ บ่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  เขาเอาใส่ถังแล้วกัน ขันอะไรขันเป็นลำเป็นลำเป็นละสองสามท่อ
ใส่เข้ามาห้ามัน
แต่ว่าคันเฮาทุนเฮามีขักใส่สายน้ำหยศ คันว่าเรียกเป็นสายน้ำหยศ
ก็ปลูกแตงโมเนาะ
ก็ไปปลูกแตงโมหันไหลปุยเขาหันเฮา อันเฮาอยู่ได้สามท่อ
ไปปุ๋ยเขาน้ำท่อเลย
อันนี้กันตามท่อ แล้วก็ลดขึ้น แล้วก็เข้าร่องไม้นะ
ประเด็นห้องของแถวที่ ที่ดิน น้ำหยศแล้วกันเออบ่อันนั้นบ่ค่ะ
มันบ่คัก
ค่ะบ่แห้งบ่พูดถึงว่า
โอ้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  บ่เฮาครั้งแรกมันก็เป็นอย่างนั้นเลย เฮาลงทุนครั้งแรกมันก็เป็นอย่างนั้นเลยจะปลูกอื้อหยัง ไอ้สีทองนั่นบ่
ไอ้มันเป็นอะไรลูกผสมนะคะ
อันที่อัน
ละนา
เมืองใหญ่กับสีทอง
โอ้ย
ละนา
ตายกับสีเมือง ลูกได้หกโลผู้ได้เนี่ย อันไหนแดดบ่สัน <laughs> น้ำผัดบ่ปันใดได้บัดนี้น้ำมันมันมันแบบว่าเฮาสูบมานี่พื้นดินเฮาบ่ซุ่มซื่นนะ
แม่น
แม่น
มันก็
มันกับหายไปเบิดเลย
อืมมันก็หายงิบไปบัดพอจังมาขึ้นมานี่
โอ้ผลผลิตมันสองเดือนเก็บเกี่ยวออกได้เลยเนาะสองเดือนเนาะ
เต็มอัน
หกสิบวัน
อันสิงหาแห่งค่ะเฮาปลูกสิงหาวันแม่นี่แห่ง พอดีเนาะเขาเจ้าเกี่ยวเขาอัน
แม่นอยู่
ดอเขากลางเขาเขาดอเขากลาง จังว่ายังว่ายังให้ลูกเอาอยู่ตั้งหากระป๋องจังมาเสียวน้ำเบาพอยผลตกแรง
อืม
จะให้ลูกได้เงินไปฝากไว้นี่นะ
การ
ให้เขาสี่หมื่นบ่ได้เมื่อกี้นี่เขามาขึ้นน้ำช่วยสิก็ได้
การดูแลบ่ได้ยากปานใดเนาะการ
ไว้ฉีดยากระสันนี่ฉีด เอาขึ้นน้ำกระสันนี่เอาแฟนฉันกับบ่ได้หกสิบแปด สองแสนอยู่หั่น บักแตงแปดพันหลุม นี่เดี๋ยวหน่วยบ่แขนก็ดีลูกก็บ่เอาเลยทีนี้บ่ หน่วยบ่แขน
นี่แม่ลงหลุมแล้วจักเม็ดนี่
เม็ดเดียว
เม็ดหนึง
ใส่ถาดก่อน
ใส่ถาดก่อน
อืม
ถ้าเด็กกระถาดมันก็อยู่เทิงอยู่เด้ แต่ว่าอยากให้ลูกปลูกอยู่จักสี่ปองค่ะปอง แต่ว่าอย่าปากเลยว่าเสียเงินแสนอยู่นี่
เออได้
ได้หันแล้วได้หันแล้ว
ที่หกบาทในสวน
ว่าเสียเงินแสนอยู่นี่
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่ดอก
พอบักแตงสี่ตันอยู่นี่แต่ว่าสิกลัวอยู่สันว่าเพราะว่ามันลูกใหญ่เด้
จ้า
มันมันมันน้ำหนักเนาะมันมีน้ำหนักเนาะ
ไอ้เมลอนนี่บ่ใหญ่มันกันนักกันย่อเบิ่งเด้
แม่นอยู่
มันมันเนื้อมันหลายเนาะมันสันเนื้อมันหลายเนาะ
มันเป็นเมลอนสีส้มอันนี้
อืม
สีส้มสีเขียวสีอันนั้นก็มีขึ้นไปเทิงจังไปเอาเก็บไปอยู่บนอ่อนนะใส่ถุงไม่กิน
อืม
อืม
นี่บอกถ้าดินแบบนี้ผมเนี่ยได้แล้วบาน ไอ้ที่ผมปลูกมันสองไร่
แม่น
น้ำก็มี
คือที่ว่า
คือขนาดเลย
อยู่บ้านโนนสูงหันสันยังหมักเลยอัน